สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวธาตุดินที่น่ารักทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปสุ่มเป็นแบบแรนดอมชาวธาตุดินก็คือกันย์มังกรพฤษภแล้วก็เป็นคลิปไกด์ดวงดีนะคะ จูนจิตพิชิตดวงดีของคุณภายใน 30 วันนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้าง สิ่งดีๆ สิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ทั้งหมดทั้งมวลใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ธาตุดินถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณเป็นธาตุดินหรืออะไรหมอโบก็คือเลื่อนลงไปด้านล่างนะคะ ตรงใต้ ตรง ไม่ใช่ใน YouTube จะมี บอกว่าโอเคคุณเกิดวันที่เท่านี้เท่านี้นะเป็นราศีอันนี้แล้วก็เป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมอะไรอย่างเงี้ยหมอโบแจ้งรายละเอียดไว้นะคะก็เลื่อนอ่านดูได้นะคะ โอเคค่ะเรามาดูกันภายใน30วันนี้นะคะมีอะไรบ้างที่จักรวาลนะคะจะสื่อสารถึงคุณผ่านพลังงานของไพ่เนาะ นี่ก็เป็นช่วงเข้าเทศกาล Merry Christmas นะคะส่งท้ายปีเก่ากันแล้วเนาะ มาดูกันนะคะชาวธาตุดินค่ะ เหมือนเมื่อกี้เป๊ะแต่คนละสำรับนะคะเมื่อกี้อีกสำรับหนึ่ง The Sun มาโอ้ดีใจด้วยนะคะหมอโบไม่ได้อยู่ธาตุดินนะคะแต่ดีใจกับเพื่อนๆที่ได้ The Sun เข้ามานะคะภายใน30วันนี้ชีวิตของคุณนะต้องบอกว่าจะปังเหมือน The Sun The Sun เป็น energy ของการแบบกำเนิดการเกิดความรุ่งเรืองมั่งคั่งร่ำรวยเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ตรงๆเลยนะคะก็คือคุณจะมีโชคนะคะความสำเร็จต่างๆนานาจะเข้ามาค่ะโอ้ยลอดลอดลอดเอา <laughs> ฉันเป็นอะไรนะคะ The Hierophant ขึ้นมานะคะไพ่พระขึ้นมานะคะไพ่พระขึ้นมาบางคนจะมีงานเลี้ยงงานสังสรรค์งานมงคลเกิดขึ้นในชีวิตนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พรสุดๆคุณกำลังจะมีข่าวดีค่ะ กำลังจะมีข่าวดีเข้ามาในชีวิตบางคนอาจจะแต่งงานเปิดธุรกิจใหม่เริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างที่เป็นจังหวะขาขึ้นของคุณนะคะภายใน30วันนี้ OMG นะคะ9ถ้วย9ถ้วยมันเป็น The Wish Card ขึ้นมาคิดหวังสิ่งใดจะสมปรารถนาสุดๆเลยนะคะไม่ชาวธาตุดินโอ้เอา <laughs> ฉันเป็นอะไรชาวธาตุดินค่ะ จะรวยค่ะจะรวยนะคะคุณจะสมหวังกับทุกอย่างที่คุณปรารถนาจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะคะตัวนี้มาประกบกับ The Sun คุณจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะคะมีโชคลาภไหมหมอโบมีแน่นอนค่ะมีโชคลาภนะคะ โชคลาภทุกเรื่องนะคะทุกเรื่องนะคะอาจจะเป็นเสี่ยงก็ได้นะคะโอเคค่ะสิ่งที่คุณอธิษฐานนะคะคุณจะได้ในสิ่งที่คุณหวังคุณจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาคิดสิ่งใดก็คือได้นะคะแล้วข่าวดีกำลังจะมาค่ะ ข่าวดีกำลังจะมานะคะ พลังงานตอนนี้มีมาบอกว่าบางคนกำลังชาร์จแบตเตอรี่นะคะบางคนกำลังจะแบบว่าไม่รู้อะมันจะมีกราฟมันเป็นกราฟขาขึ้นของคุณนะคะชีวิตคุณกำลังขาขึ้นค่ะ มาดู ไฮไลท์ของคุณภายใน30วัน The World ขึ้นมา The Moon ขึ้นมา บางคนจะมีข่าวจากต่างประเทศนะคะ บางคนจะมีข่าวในเรื่องของแบบการได้พบได้เจอใครสักคนหนึ่งที่แบบโรแมนติกเข้ามา การเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่นะคะอุ้ยฉันเขิน <laughs> ฉันเขินแทนพวกคุณจังเลยค่ะ บางคนไม่เป็นไรค่ะ จบเราเริ่มต้นนะคะ สิ่งนี้มันเป็น Circle of Life ถ้าคุณได้จบอะไรภายใน 30 วันนี้ต้องบอกเลยว่ามันถูกกำหนดไว้แล้ว มันเป็นจังหวะที่ดีที่คุณจะเคลียร์ energy เดิมๆนะคะ การจบนี้จบได้ด้วยดีไหมหมอโบจบได้ค่ะ เพราะว่ามี The World มาตัดค่ะ คุณกำลัง healing เยียวยาจิตใจอยู่ภายใน 30 วันนี้ ถ้าคุณจะต้องจบต้องสูญเสียอะไร คุณจะทำใจสักพักหนึ่งแล้วคุณจะฟื้นฟูตัวเองขึ้นมาใหม่นะคะ ฟื้นฟูตัวเองขึ้นมาใหม่ภายใน 30 วันนี้ แนะนำอย่าไปทะเลาะกับใคร อย่าไปแบบว่าใส่ใจในสิ่งที่มันแบบไม่ใช่เรื่องของเรา อย่าไปแบบจุกจิกในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องนะคะ คุณกำลังครุ่นคิดสงสัยกับบางสิ่งอยู่นะคะThe Moon ขึ้นมาบอกว่าต้องใช้ your intuition หรือว่า ลางสังหรณ์คุณจะเป๊ะช่วงนี้ลางสังหรณ์ของคุณจะเป๊ะนะคะ ก็ ถ้าคุณนะคะสงสัยอะไรนะคะ ก็ไม่แปลกสิ่งนั้นนะคะ คือคำตอบของคุณแล้ว <laughs> นี่คือไพ่ขึ้นมาบอกอย่างนี้ ที่นี้ขอดูหน่อยนะคะ นะขอสำหรับนี้นะคะว่า จักรวาลกำลังสื่ออะไรถึงคุณคะ จักรวาลกำลังสื่ออะไรถึงชาวธาตุดิน Granite นะคะ Image your passion นะคะ อะไรก็ตามนะคะ ถ้าคุณกำลังจะลงมือทำหรือต่างๆนานา บางสิ่งบางอย่างมันมาจากความสามารถพิเศษ หรือว่า talent ของคุณบวกกับ passion แรงบันดาลใจของคุณนะคะ จงมีความสุขกับตัวเองให้เยอะๆนะคะ เพราะว่า บางเรื่องนะคะ ในช่วงจังหวะนี้มันเป็นสิ่งที่ดีๆดีกับชีวิตของคุณมากๆ มันจะมีโมเมนต์หนึ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณภูมิใจในตัวเอง คุณมีความสุขกับตัวเอง คุณรู้สึก happy กับตัวเองโดยที่คุณไม่รู้สาเหตุนะคะ Fluorite นะคะ Find peace within นะคะ อันนี้ ต้องบอกว่าเป็นจังหวะของคุณอาจจะได้ทบทวน ช่วงเวลาที่คุณอยู่ตัวคนเดียว คุณจะรู้สึกว่าเปลี่ยนจากความเหงาให้มันเป็นความสงบ แล้วมันเป็นความสุขได้ในจิตใจของคุณนะคะTiger Eye ขึ้นมาค่ะ Overcome your fear นะคะ ก้าวข้ามผ่านความกลัวซะ ถ้าใครกำลังกลัว กลัวที่จะจบ กลัวที่จะเริ่มต้นสิ่งนี้มันมาถึงเวลา มันมาถึงจังหวะของคุณแล้วนะคะ ไพ่เริ่มต้นของคุณนะได้เกิดขึ้นนะคะ การเริ่มต้นไปสู่สิ่งที่ดีแล้วก็ดีมากๆในชีวิตคุณ คุณกำลังจะได้ข่าวดีค่ะ ข่าวดีนี้อาจจะมาจาก ทางไกล อาจจะมาแบบไม่คาดฝัน หรือว่ามันเป็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณแบบปาฏิหาริย์ นะคะ ขอดูข่าวข่าวนั้นนะคะ สิ่งนี้คุณไม่ได้ตั้งใจ คุณลังเลอยู่กับสิ่งนี้ บางทีได้ข่าวจากทางไกลข่าวในเรื่องของการเดินทางก็ได้นะคะ ได้รับความช่วยเหลือค่ะ บางคนรอข่าวในเรื่องของการเดินทางจะได้เดินทางไหมได้ค่ะ คุณจะได้รับความช่วยเหลือนะคะคุณกำลังลังเลอยู่จะผ่านหรือไม่ผ่านจะได้หรือไม่ได้อย่างนี้นะคะ ได้ค่ะ โอเค อีก1วันหลังจากที่ชมคลิป1วัน1สัปดาห์จะมีบางสิ่งเกิดขึ้นกับคุณโดยเฉพาะในเรื่องของ The Sun นะคะ ภายใน1วันหรือว่า1สัปดาห์ต่อจากนี้นะคะคุณจะมีข่าวดีเข้ามาค่ะเลิศ1วัน1สัปดาห์นะคะยินดีด้วย ขอดูสิ่งที่คุณควรโฟกัสภายใน30วันนี้ค่ะ สิ่งที่คุณควรช่วงนี้คุณจะฝันแปลกๆนะคะช่วงนี้คุณจะฝันแปลกๆเดี๋ยวนะ ช่วงนี้คุณจะฝันแปลกๆบางคนก็ฝันเห็นตัวเลข <laughs> ฝันแม่นยำมากนะคะ สิ่งที่คุณควรโฟกัสภายใน30วันนี้ถ้าคุณจะต้องสูญเสียหรือว่าจบกับเหตุการณ์บางเรื่องนะคะอย่าใส่ใจกับสิ่งที่มันไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขได้เราต้องอยู่ที่ปัจจุบันเงยหน้าขึ้นมาแล้ว ก้าวต่อไปนะคะก้าวต่อไปสิ่งดีๆรอคอยคุณอยู่หลังเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะบางคนเพิ่งเกิดขึ้น การงานของคุณนะคะจะรุ่งเรืองสุดๆเลยนะคะ การงานมาถึงเวลาแล้วนะคะกันนชาขึ้นมาแฮปปี้กันนชาใครรอคอยงานมีโอกาสจะได้ภายใน1สัปดาห์นี้หรือว่าภายใน30วันนี้นะคะ กันนชาขึ้นมาคือความสุขความแฮปปี้คุณได้พรจากพระพิฆเนศนะคะคุณกำลังจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วชาวธาตุดินนะคะเอาละค่ะมันก็มี something ที่เกาะอยู่ในใจของคุณหมอโบขอดูหน่อย อะไรที่เกาะอยู่ในใจของคุณ ความรักคุณจะต้องก้าวข้ามผ่านตรงนี้ให้ได้ over นะคะ over and over again คุณกลัวถ้าคุณก้าวข้ามผ่านได้คุณจะได้ของขวัญจากจักรวาลคุณจะได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นความสุขหรือว่าเป็นคนรักที่แบบ เต็มที่เป็นคนรักที่เหมาะสมแล้วก็คู่ควรกับคุณเข้ามาในชีวิตของคุณคุณจะได้รับโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะเร็วๆนี้นะเร็วๆนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีนะคะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาภายใน30วันนี้ถ้าอยากจะทำบุญนะคะก็ถวายดอกบัวนะคะรวมไปถึงดอกบัวสีอะไรก็ได้นะสีชมพูได้ยิ่งดีนะคะหรือ อะไรนะถวายน้ำขึ้นหิ้งนะคะขึ้นหิ้งพระ บางคนก็อาจจะต้อง อะไรอะให้อาหารหรือว่าทำบุญกับสัตว์น้ำก็ได้ค่ะในช่วงเวลานี้เนาะ ขอให้ทุกคนจงโชคดีนะคะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ดวงดีไปเจอกันคลิปหน้าอีก30วันค่ะเลิฟๆค่ะ